ปั่นข่าวปั่นกระแส ที่จะให้ลุงป้อมมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ปั่นกันเหลือเกิน <laughs> ผมว่าเลิกปั่นนะครับ จะเอาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ไอ้คนที่กำลังปั่นอยู่นี่นะ เพื่อจะให้กระแสอย่างใดอย่างหนึ่งยอมรับ ลุงป้อมมาเป็นนายกเลิกเถอะครับ พลังประชารัฐได้สส30เศษ อายุลุงป้อมก็มากแล้ว เดินก็เดินไม่ไหว เวลาอยากจะหลีกอะไร ก็บอกว่าไม่รู้ แล้วจะเอามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ยังไง เลิกปั่นนะครับผมว่านะ ให้ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเขาจัดตั้งรัฐบาลกันไป ให้เขาไปเป็นนายกรัฐมนตรีให้เขาไปเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรไป ส่วนพรรคลุงป้อม ก็กลับไปอยู่ฝ่ายค้าน อยู่ก็มานานแล้วสืบทอดอำนาจมากับประยุทธ์ก็พอสมควรแล้ว ก็กลับไปฝึกหัดในฝ่ายค้านบ้าง ไม่ใช่มาปั่นกระแสว่าลุงตู่ลุงป้อมจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีจะเอาลุงป้อมมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30เลิกปั่นเลยครับ <laughs> คนที่กำลังปั่นอยู่เนี่ยหรือกำลังปั้นกันแล้วแต่นะ จะไหวเหรอครับ นะแกเดินแกก็ลำบากแล้วนะไปไหนต้องประคองปีก ถ้าสมมติแกมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30จริงเนี่ยนะ ป๊าดแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คงจะต้องจินตนาการประเทศนี้ไปอีกแบบหนึ่งแล้วล่ะ นะแบบที่เคยจินตนาการว่าแหมนะครับประเทศไทยต้องเจริญรุ่งเรืองนะอาศัยประชาธิปไตยเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศ คราวนี้ปัญหาว่าถ้าลุงป้อมมาจะขับเคลื่อนแบบไหนล่ะครับประคองปีกขับเคลื่อนมันไม่มีแรง <laughs> พอแล้วปอเตอะ พอแล้ว คนเหนือมันว่าปอเตอะลุงลุงอยู่บ้านเฉยๆดีกว่าลุงปอเตอะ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 ก็แปลว่าพอแล้วนะครับเอาละครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วครับอย่าไปปั่นเลยครับขอร้องเลยอย่าปั่น เลิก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 ปั่นนะให้ฝ่ายประชาธิปไตยเขาจัดตั้งรัฐบาลกันไปครับแค่นี้แหละครับ จำนงค์ไชยมงคลไปละครับขอบคุณครับ